สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ประกอบการ วันนี้เรามาเรียนรู้คำว่าพฤกษเคมีของกัญชากัญชงกันนะคะ คำว่าพฤกษเคมีเนี่ยมันเป็น คำที่ใช้มานานแล้วนะคะ มันคือสารเคมี ที่อยู่ในพืชนะคะ มันเป็นสารประกอบหลายๆกลุ่มกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของพืชนะคะ ซึ่งมันมีฤทธิ์ทางชีวภาพ สารที่เรารู้จักกันนะคะ ตอนนี้ก็คือฟ้าทะลายโจรเนาะก็จะมีสารคือแอนโดกาโฟไลด์นะคะ เป็นพฤกษเคมีสำคัญนะคะ ซึ่งส่วนสำคัญของฟ้าทะลายโจรที่เรานำมาใช้นั่นก็คือตัวใบกับลำต้นน่ะนะคะ จะมีสารตัวนี้อยู่เยอะ ซึ่งตัวพฤกษเคมีนี้มันก็แล้วแต่พืชเลยว่ามันจะอยู่ส่วนไหน นะคะ อย่าง ขมิ้นชันนะคะ ก็จะมีเคอร์คูมินอยด์ นะคะ สำคัญมากเอ่อก็คือบริเวณที่มันอยู่มากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นเหง้า นะคะ เหง้ากับรากอะค่ะนะคะ เราก็จะนำมันมาใช้นะคะ ตรงอื่นก็มีนะคะ แต่ว่ามันมีน้อยนะคะ ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยนะคะ ที่เคอร์คูมินอยด์ก็จะเป็นอะไรที่มนุษย์นำมาใช้เยอะมาก เรานำมาใช้ประโยชน์ในการรักษาตัวเรานะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของคำว่าฤทธิ์ทางชีวภาพ ถ้าฟ้าทลายโจรเนี่ยนะคะ ฤทธิ์ทางชีวภาพของของสารแอนโดกาโฟไลด์เนี่ย ก็เป็นที่รู้กันก็คือต้านอักเสบลดไข้นะ ทีนี้ในส่วนของขมิ้นชันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มต้านอนุมูลอิสระ ต้านจุลินทรีย์ ต้านมะเร็ง ต้านอัลไซเมอร์ เออคือเจอเยอะนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอ่ะจะมาพูดถึงตัวกัญชากัญชงมันก็คงจะไม่แปลกนะคะ ที่ เราจะ มาเจอว่ามันมีสารพฤกษเคมีทั้งต้นของมันเลยนะคะ ทุกส่วนเลยค่ะนะคะ เราเรียกมันว่าไฟโตแคนนาบินอยด์นะคะ ไฟโตแคนนาบินอยด์มีคำว่าไฟโตนะคะ จริงๆสารแคนนาบินอยด์เนี่ยนะคะ ในมนุษย์ก็มี แต่ว่าถ้าเราจะเอามันมาจากพืชเนี่ย เราจะต้องใส่คำว่าไฟโตไป เพราะว่าไฟโตแปลว่าพืชนะคะ ไฟโตแคนนาบินอยด์เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงสารสำคัญที่อยู่ใน cannabis นะคะ ซึ่งมันมีอยู่ทุกส่วนเลยนะคะ มันเลยเรียกว่าเป็นพืชมหัศจรรย์นะคะนะคะ มีตั้งแต่รากลำต้นใบก้านดอกเมล็ดนะคะเนี่ยแหละค่ะ เลยทำให้กัญชากัญชงเป็นที่สนใจกันทั้งโลกนะคะ ทีนี้เนี่ย เราไปรู้จักตัวสารสำคัญของเขานะคะ สารสำคัญนะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะทั้งโลกเลยนะคะ ตอนที่เปิดเสรีขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีการนำมาใช้ในยานะคะ เป็นอาหารด้วยเครื่องดื่มด้วยนะคะ ซึ่งตัวที่สำคัญเลยที่เรารู้จักกันนะคะ ก็คือ ที เอช ซี ในที่นี้นะคะ ก็จะมี ที เอช ซี ที่มีฤทธิ์เมาเคลิ้มละขอเรียกตรงนี้ว่าเป็นพ่อแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่รู้จักกันทั้งโลก ในไทยนะคะ เราก็มี ตัวกัญชาที่ดัง เพราะว่าเรามี ที เอช ซี สูงนะคะ แต่ ที เอช ซี เนี่ยมันก็ติดอยู่นิดนึงว่ามันจะมีความเมาเคลิ้มตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า ที เอช ซี มันก็จะมีตระกูลของมันนะคะ มีตระกูล ซึ่งเดี๋ยวในคลิปอนาคตจะมาเล่าถึง ที เอช ซี ลึกๆ เพราะว่า สารสำคัญใน ที เอช ซี ตระกูลของเขานี่ก็ถูกนำมาทำอาหารหลายชนิดเหมือนกันนะคะ การเมาเคลิ้มนะคะก็มันมันให้ฤทธิ์บวกด้วยนะอ่าก็คือช่วยต้านนะคะอักเสบ อ่าฤทธิ์ทางชีวภาพนะ แก้ปวดลดเกร็งคลื่นไส้นอนไม่หลับนะคะ ตรงนี้ ที เอช ซี ก็มีประโยชน์ตรงนี้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวอีกกลุ่มหนึ่งเราขอเรียกว่าตัวแม่นะคะ แม่เนี่ยก็คือกลุ่ม ซี บี ขึ้นต้นด้วย ซี บี นะคะ เป็นตระกูลกลุ่มเหมือนกันนะคะ แต่ที่เรารู้จักกันทั้งโลกก็คือ ซี บี ดี นะคะ ก็แน่นอนค่ะ เป็นกลุ่มที่ไม่เมาเคลิ้มนะคะอ่าเรียกว่าขอใช้ว่าแทบจะไม่ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีบางตัวนะคะที่มีติดมานะคะจาก ที เอช ซี ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะคะ ใน ซี บี ดี เนี่ยก็เป็นที่รู้กันทั้งโลกว่ามีฤทธิ์ที่หลากหลายทางชีวภาพเลยก็คือช่วยเรื่องผิวคือลดสิวนะคะ ช่วยลดปวด แล้วก็ช่วยทางด้านอารมณ์คือซึมเศร้าหดหู่ ช่วยแก้ตรงนี้ด้วยนะ เครียด แล้วก็ช่วยเรื่องนอนไม่หลับเหมือนกันนะคะสองอย่างนี้ดังมากนะคะ หลังจากที่กัญชากัญชงขึ้นมาบนดินแล้วนะคะ ก็มีนักวิทยาศาสตร์นำมาค้นคว้าอีกมากมาย แล้วก็ค้นพบสารเพิ่มเติมนะคะ ขอเรียกว่าเป็นนาละกันนะคะนาอ่า ซี บี จี ซี บี จี ก็เป็นชื่อเต็มๆว่า Cannabigerol นะคะอ่า ซี บี ดี เนี่ยเขาเขาชื่ออ่า Cannabidiol นะคะอ่าตัว ซี บี จี เนี่ยนะคะก็มาพบในยุคนี้ค่ะว่ามันบรรเทาปวดฆ่าเชื้อ อ่าแก้อักเสบต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งนะคะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นที่ฮิตนะคะ เราจะเริ่มพบยาอาหารเริ่มนำ ซี บี จี เข้ามาใส่นะคะ และความที่ยุคนี้เป็นยุคของ entourage นะคะอ่า ซี บี ดี ที่เป็น isolate ก็ถูกลดความสำคัญลงนะคะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นยุคใหม่นะคะ มาเป็นยุคของ ซี บี จี ที่เป็น isolate หรือไม่ก็ เอ่อจับคู่ entourage effect กันนะคะกับ ซี บี ดี นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ มีเอ่อมีมีสินค้าออกมามากมายนะคะ ตอนนี้อ่ะถัดมาคืออีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้รู้จักกันนะคะ ก็คือคือ ซี บี เอ็น นะคะ อ่า cannabinol นะคะ cannabinol ตัวนี้นะคะก็ เขาก็พบนักวิทยาศาสตร์นะคะก็พบฤทธิ์ปรับอารมณ์กล่อมประสาทเสริมภูมิคุ้มกันเพิ่มเม็ดเลือดขาวอีกด้วยนะคะลดการติดเชื้อนะคะมันเป็นพืชมหัศจรรย์จริงๆค่ะ ทีนี้ CBN เนี่ยมันก็แปลกอย่างหนึ่งมันไม่ได้เป็นพืชที่มาจากต้นกัญชาเหมือนกับพ่อแม่นะ มันเป็นตัวที่แปลงร่างอะค่ะมาจาก ที เอช ซี ก็คือ ที เอช ซี เนี่ยเมื่อถูกเก็บไว้นานนะคะ มันก็จะอ่าถ้าในภาษาทั่วไปมันเหมือนเสื่อมสภาพเนาะก็คือว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพใช้คำนี้ดีกว่าว่ามันไปโดนออกซิเจนเนาะมันก็เกิดการออกซิไดซ์ออกมาแล้วเมื่อออกซิไดซ์อะโดยทั่วไปมันมันคนทั่วไปเขาเรียกว่าอะไรมันเกิดการเสื่อมแต่ว่า มันก็มหัศจรรย์ตรงที่มันเสื่อมออกมามันกลับกลายเป็นดีอ่ะมันเป็น CBN อ่ะซึ่งมันก็มีฤทธิ์ ออกมาเป็นฤทธิ์ใหม่เพิ่มเติมที่ช่วยในการรักษาด้วยนั่นแหละค่ะเรียกว่าเป็นพืชมหัศจรรย์จริงๆทีนี้ก็จะพาไปดูสินค้านะคะตอนนี้ในท้องตลาดที่อเมริกาที่ยุโรปนะคะก็เริ่มมีออกมานะคะทั้งยาอาหารเสริมนะคะก็จะเป็นหมวดเนี่ยค่ะนะ ที เอช ซี นี่ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะก็คืออ่าเป็นทางด้านยาแน่นอนนะคะก็คือเป็นฤทธิ์แต่ว่ามันมีความเมาเมาเคลิ้มนะคะเป็นฤทธิ์ทางด้านที่ ได้แจ้งไปนะคะในสไลด์เมื่อกี้นะคะทีนี้เนี่ย ซี บี ดี เนี่ยอันนี้ก็รู้จักกันแน่นอนนะคะเพราะว่าดังพอกันพ่อแม่อ่าทีนี้มาดูนะนะก็เริ่มเข้ามามีบทบาทนะคะ CBG นะคะก็คือเอามาผสมเห็นไหมคะกัมมี่ก็เริ่มมี CBG CBD นะคะหรือว่าเป็น CBG ที่เป็น isolate ในขณะเดียวกันนะคะก็เริ่มมีพ่อที่แปลงร่างนะแปลงเพศประมาณนี้นะคะก็อาจจะแปลงแบบเป็นผู้หญิงซึ่งเพราะนั้น CBN มันจะมีฤทธิ์เล็กๆเลยเขาเรียกว่ามันมีความเมาอาจจะมีนิดๆนะคะไม่ถึงกับไม่มีนะคะเพราะว่ามันแปลงมานะคะ CBN ก็เริ่มถูกนำมาทำเป็น isolate เหมือนกันนะคะแล้วก็เริ่มนำมาผสมกับ CBD เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของการพัฒนาสายผลิตภัณฑ์นะคะของ Cannabinoid ในอเมริกาและในยุโรปนะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คิดว่าโอเคแล้วนะคะทุกท่านคงได้รู้จักผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ